สวัสดีครับโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์เจ้าของเพจ The Money Coach แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิคนไทยฉลาดการเงินครับ ที่ผ่านมานะครับผมเองมีโอกาสได้ทำงานกับคุณครูหลายๆท่านในเรื่องของเงินเงินทองทองแล้วก็พบว่ายังมีครูอีกมากครับที่ยังบริหารจัดการเงินได้ไม่ดีหลายคนมีปัญหาหนี้สินหลายคนมีปัญหาสภาพคล่องนะเงินไม่พอใช้หลายคนจัดการความเสี่ยงได้ไม่ดีหลายๆคนครับยังไม่ได้เริ่มวางแผนเกษียณและนี่คือผลลัพธ์จากการที่เราไม่รู้เรื่องของเงินเงินทองทองซึ่งที่ผ่านมาถ้าคุณครูจะไม่รู้ต้องบอกเลยครับว่าไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรแต่นับจากนี้ครับผมอยากจะชวนคุณครูทุกคนมาเข้าสู่การเป็นคุณครูยุคใหม่คุณครูในยุค ห้าจุดศูนย์ ด้วยเรื่องของความรู้แล้วก็ทักษะทางด้านการเงินนะครับซึ่งความรู้และทักษะนี้จะทำให้คุณครูเป็นคนที่มีความสุขทางด้านการเงินมีความสบายกายสบายใจทางด้านการเงินแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่มีความมั่นใจที่จะสอนเรื่องความรู้ทางด้านการเงินให้กับเด็กๆ แน่นอนครับว่าถ้าคุณครูมีความรู้และทักษะการเงินที่ดีก็จะสะท้อนภาพของคุณครูยุคใหม่นั่นก็คือคุณครูที่รู้เก่งแล้วก็รวยนะครับรู้อะไรบ้างนะครับก็คือรู้เรื่องของเงินเงินทองทองรู้เรื่องของสิทธิ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเราเก่งในเรื่องของการวางแผนจัดการการเงินดูแลจัดการการเงินได้ดีตลอดอายุการทำงานแล้วในท้ายที่สุดก็จะเป็นคุณครูที่รวยครับนั่นก็คือมีเงินสะสมเพียงพอที่จะดูแลตัวเองในช่วงหลังจากเลิกสอนเลิกทำงานอย่างมีความสุขซึ่งทั้งหมดก็จะมาช่วยเสริมความมั่นใจของเรานะครับ
ไม่มีอะไรยากไปกว่าการเริ่มต้นและลงมือทำครับ วันนี้ Money Class ออกแบบหลักสูตรอันใหม่ที่มาล่าสุดนะครับ เรียกว่า Money Bootcamp ฉบับคุณครูครับ เป็นโครงการที่จะช่วยพัฒนาทักษะความรู้การเงินให้กับคุณครูโดยเฉพาะครับ ในโครงการของเรานะครับ จะเริ่มต้นจากการเช็คสุขภาพการเงินก่อนเลยครับว่าคุณครูมีสุขภาพการเงินเป็นอย่างไร จากนั้นครับขยับขึ้นมาคุณครูจะได้เรียนทั้งหมด สาม หัวข้อครับ ไม่ว่าจะเป็นการหารายได้เสริมนะครับ การจัดการภาระของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินหรือภาระที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต และอย่างที่สามครับ เรียนรู้เรื่องของการลงทุนเพื่อต่อยอดเงินให้มีความมั่นคงมั่นคงมากขึ้นนะครับ ทั้งสามอย่างนี้ครับจะเป็นรากฐานสำคัญครับ ที่เราจะมาเตรียมพร้อมวางเป้าหมายและวางแผนเตรียมตัวสู่วันที่เราจะเกษียณอย่างมีความสุขครับ โครงการนี้นะครับถูกออกแบบมาให้ใช้เวลาไม่นานครับ เจอกันแค่ สอง ครั้งใช้เวลาเรียนไม่ถึง สาม สัปดาห์ด้วย สาม step นี้ครับ อันที่หนึ่งครับ รู้รอบคุณครูจะได้ inspiration จากการบรรยายของเรานะครับ ให้คุณครูได้รู้รอบด้านครับว่าทักษะการเงินมีอะไรบ้าง step สองครับ คุณครูจะได้เรียนคอร์สออนไลน์แบบรู้ลึกในเชิงลึกในแต่ละประเด็นได้เลยนะครับ และ step สามครับ เราจะจับมือและลงมือทำใน Money Workshop ครับ เพื่อมั่นใจว่าคุณครูจะมีแผนการเงินเป็นของตัวเองทุกคนครับ วันนี้คุณครูจะไม่ใช่เรือจ้างอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่เราจะมาร่วมกันสร้างเรือลำใหม่ ที่เป็นเวอร์ชั่นของคุณครูเองนะครับที่เราจะเก่งในแบบของตัวเองเริ่มต้นจากตัวเองและสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมไทยได้จริงๆครับสุดท้ายนี้นะครับแก๊ปอยากจะส่งพลังกลับไปที่คุณครูทุกท่านเลยนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ไม่สายเกินไปครับโดยเฉพาะเริ่มต้นกับทักษะการเงินที่เรียนครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตครับ